สุดเศร้ากับซีรีส์เรื่องนี้ มันมีคนแบบนี้อยู่บนโลกของเราจริงๆ หรือนี่ ไอ้เราก็นึกว่าเป็นสาวโสด แต่ไม่โสดซะนี่ สาวแบกน้ำแบกน้ำมัน คนที่แย่งผัวเขาคนนั้น ดันมีผัวอยู่แล้วค่ะ กรรมแท้ เจ็บปวดคูณสองเลยทีนี้ ผัวเจ้ากรรมของสาวแบกน้ำโดนตม.จับส่งกลับไทย ก่อนหน้านี้ทั้งสองคู่ผัวเมียทำงานอยู่ด้วยกัน รู้จักกันประมาณหนึ่ง วันเกิดแฟนของเจ้าของเรื่องนี้ ฝ่ายผู้ชายแฟนของสาวแบกน้ำยังได้ซื้อเค้กไปให้ และพาเมียเขาไปด้วย อุต๊ะ ใครจะไปคาดคิดว่าสองคนนี้จะทำเรื่องผิดศีลธรรมได้ขนาดนั้น ใจมืดบอดกันแท้ ไม่รู้ผิดรู้ถูก รู้แต่ว่าเราทั้งคู่โสด งั้นเราก็มารักกันแบบนี้ได้เหรอ คู่หนึ่งทิ้งผัวไว้ เมียพาลูกกลับไปรักษาตัวที่ไทย อีกคู่หนึ่งทิ้งผู้หญิงไว้ ผู้ชายถูกตม.ส่งกลับก่อน ทั้งคู่ได้โอกาสโป๊ะป๊ะกันเลย ใครจะไปคิดเนาะว่าเรื่องจะออกมาเป็นแบบนี้ ฝ่ายเมียรออยู่บ้านทนมาเป็นเดือน บอกจะเลิกกันขอเวลา 3 เดือน สุดท้ายหญิงแบกน้ำมันบีบน้ำตาพูดจาดี ดันไม่ยอมเลิก ฝ่ายชายก็ทำตามไม่เลิก แต่เจ้ากรรมดันมาบอกเลิกเมียตัวเองซะนี่ จริงๆ เรื่องนี้ถ้าฝ่ายชายรับผิดชอบลูกมันก็จบ ส่วนฝ่ายสาวแบกน้ำมัน ถ้ายอมอยู่ในที่ของตัวเองเงียบๆ มันก็จบ การที่อยากครอบครองบงการในสิ่งที่ไม่ควร และไม่ใช่ของตัวเอง มีแต่เจ็บกับเจ็บจ้า